ครับ นี่คือต้นเพชรสังฆาตครับ ลักษณะมันจะเป็น ข้อข้อ เห็นไหมครับข้อ มันจะเป็นข้อเป็นข้อแล้วก็ยาวไปเรื่อยครับ ผมปลูกในถุงดำครับ ปลูกง่ายนิดเดียวครับ เดี๋ยว <coughs> ผมจะถอนที่ปลูกใหม่ๆครับ นี่ครับ มันเป็นข้อแบบนี้แล้วผมก็ตัดมาครับ ข้อแก่ๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะสีเขียวเข้ม นี่ผมปักลงดินประมาณสักสามวันครับ รากงอกครับ ปักลงดินแบบนี้ครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องปัก ใส่ถุงดำก็ได้ครับ นี่ผมปลูกในถุงดำ ผมใส่ขุยมะพร้าวแล้วก็ปุ๋ยคอก ดิน แล้วก็รดน้ำทุกวัน แล้วก็ปัก ลักษณะข้อที่ผมตัดมาเป็นหนึ่งข้อสองข้อ แล้วก็ ผมตัดประมาณหนึ่งข้อครับ แล้วก็ เอาข้อมาปักใน ถุงดำแบบนี้ครับ รดน้ำทุกวัน งอก ยาวเลยครับ สรรพคุณของมันมีมากมายครับ แต่ที่รู้ๆกันโดยทั่วไปก็ รักษาโรคริดสีดวงทวารครับ ให้กินวันหนึ่งประมาณสัก สองข้อครับ ข้อแก่ๆนะครับ มันจะมี ตัวยาที่ ที่แรงกว่าข้ออ่อนๆครับ กิน ข้อแก่ๆลักษณะของมันจะเป็นสีเขียวเข้มครับ สีเขียวเข้มแบบนี้ครับ ข้ออ่อนๆมันจะ สีเขียวอ่อน ตัวยา ไม่ค่อยจะมีครับ คนที่เป็นโรคริดสีดวง ใหม่ๆรีบ หามาปลูกได้เลยครับ หาว่าใครหาไม่ได้ก็ลอง search ใน YouTube ดูครับ มันจะ เขียนบอกขายไว้ด้วยครับ ผมจำไม่ได้เลยครับ ว่า YouTube ตัวไหนต่อแต่ลอง search ดูครับ บอกว่า ขาย ต้นเพชรสังฆาตอะไรแบบนี้ครับ มันจะขึ้นมา ครับ ขอบคุณครับ